สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำ Survival Tool นะคะ หรืออุปกรณ์ดำรงชีพนะคะ ตัวนี้เป็น Survival Tool ที่เขาเคลมมาว่ามีเป็น six in one ในหนึ่งอันนะคะ เรามาดูกันว่า six in one ในเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นหินลับมีดนะคะ ก็สองช่องนี้ก็คือสามารถรับทั้งหยาบทั้งละเอียดนะคะ ก็ช่องนี้เป็นช่องรับหยาบนะคะ ซึ่งใบมีดเราเวลาเรารับใช่ไหมคะ เราก็จะวางไว้ในร่องนะคะ แล้วเราก็ลูดอย่างนี้นะคะ พอรับหยาบเสร็จแล้วเราก็มารับละเอียดต่อใช่ไหมคะนะคะ ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้ยัง มีคุณสมบัติที่สามารถที่จะรับใบมีดที่เป็นใบหยักแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือตัวแท่งนี้ค่ะ เป็นแท่งไดมอนด์ตัวนี้นะคะ เราสามารถนำแท่งไดมอนด์เนี้ยมารับมีดที่เป็นรอยใบหยักแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อ ซึ่งปัจจุบันนี้คือเราก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนหายากในการที่จะหาที่รับมีดที่เป็นรอยใบหยักแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้สามารถ cover ได้เลยนะคะ ทั้งมีดที่เป็นใบเรียบแล้วก็เป็นรอยหยักนะคะ แล้ว อีกหนึ่งคุณสมบัติของเขาก็คือสามารถที่จะรับตะขอเบ็ดตกปลาได้ด้วยนะคะ ก็ เวลาที่เราเข้าป่าหรืออะไรแบบนี้เบ็ดตกปลาไม่คมหรืออะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปรับได้ด้วยนะคะ ก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น แท่งแมกนีเซียมนะคะ คือ เป็นตรงกลางตรงนี้ค่ะ ถ้าเวลาเราเดินป่าอย่างเงี้ย ถ้าพกไฟแช็กหรือไม้ขีดไปอ่ะ อาจจะเปียกไม่สามารถที่จะติดไฟได้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นแท่งแมกนีเซียมนะคะ สามารถที่จะติดไฟได้นะคะ ก็คือใช้พกแค่แท่งแมกนีเซียมไปก็ทุกสถานการณ์สามารถติดไฟได้นะคะ ก็ อุ่นใจนะคะ มี แท่งแมกนีเซียม ซึ่งไฟนี้คือเป็น สิ่งสำคัญเวลาเดินป่าที่ ถ้ามีไฟนี้เราก็จะอุ่นใจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือเอ่อ เขามีนกหวีดให้ด้วยนะคะ ในนี้มีนกหวีดนะคะ เวลาเราเดินป่าพลัดหลงจากกลุ่มเพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีแรงจะส่งเสียงตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการใช้ส่งสัญญาณนะคะ ซึ่งเขาในสเปคเขาบอกมาว่าสามารถเป็นนกหวีดที่ ส่งเสียงได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบลนะคะ
Away.
ก็ ถือว่าครบไหม cover ไหมก็ ตัวนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ ทูลในการดำรงชีพที่ค่อนข้างที่จะให้มาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ ก็เอามาให้ดูกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ